สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่ติดตามช่องสาระสำราญสำหรับในตอนนี้ เราก็กลับเข้าสู่ playlist ปกติก็คือ เรื่องราวของการศึกษาโหราศาสตร์ไทยซึ่งอยู่ใน playlist รู้ไว้ก่อนไปพบโหร หลังจากที่เราต้องหยุด playlist นี้ชั่วคราวเพื่อทำการพยากรณ์ การโคจรย้ายราศีของดาวพระเคราะห์ หลักๆสามดวงคือดาวพฤหัสบดี ราหูแล้วก็ดาวเสาร์ในช่วงที่ผ่านมา คราวนี้ก็กลับเข้ามาถึงเรื่องราวของการศึกษาโหราศาสตร์ไทยกันต่อ ก็ต่อเนื่องมาจากก่อนหน้านี้ที่เราศึกษาในเรื่องของ ฤกษ์เรื่องของอาณาเขตของฤกษ์เรียกว่า เรื่องราวที่เกี่ยวกับฤกษ์ต่างๆนะครับที่ศึกษากันมาแล้ว สองสาม ตอน ในตอนนี้ก็จะต่อเนื่องกันจากเรื่องของ ฤกษ์เช่นกันแต่ก็เป็นเรื่องราวของ การนำฤกษ์นั้นไปใช้ในการพยากรณ์ ดังนั้นในตอนนี้นะครับผมก็ตั้งชื่อตอนว่าการพยากรณ์จากฤกษ์ที่ลัคนาสถิตก็ คิดว่าหลายท่าน หรือเกือบทุกท่านที่รับชมรับฟังใน ช่องสาระสำราญโดยเฉพาะในเรื่องราวที่เกี่ยวกับโหราศาสตร์ก็คงจะเคยไปหาโหรส่วนตัวของท่านเพื่อให้ช่วยพยากรณ์ ดวงชะตาของตัวท่านเองหรือบุคคลต่างๆในครอบครัว ซึ่งส่วนใหญ่แล้วท่านก็จะได้รับ เรียกว่าเป็นแผ่นดวงชะตานะครับซึ่งก็จะมีเป็นรูปของจักรราศีแล้วก็จะมีเรื่องราวของรายละเอียดของเจ้าชะตา ด้านบนของรายละเอียดก็จะเป็นเรื่องราวของวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากต่างๆของเจ้าชะตาส่วนทางด้านล่างลงมาถ้าท่านสังเกตโหรก็จะเขียนมาให้ท่านว่าลัคนาสถิตที่ราศีอะไรเกาะ อะไรนะครับนวางตรียางเสวยฤกษ์ที่เท่าไหร่ประกอบด้วยอะไรแห่งฤกษ์ซึ่ง ในบริเวณด้านล่างก็คือเรื่องราวของ ฤกษ์ที่เราจะเอามาคุยกันถึงนะครับหลายท่านก็อาจจะสงสัยว่าเขียนมาให้เอาไว้ทำอะไรนะครับจริงๆแล้วก็เป็นส่วนที่มีประโยชน์โหรก็จะเขียนมาให้ แล้วก็โหรก็จะใช้เป็นส่วนหนึ่งของการพยากรณ์พื้นดวงชะตาให้กับท่านนั่นเอง ซึ่งเรื่องของฤกษ์ในโหราศาสตร์ไทยที่เราได้ศึกษากันมานั้นก็ จำแนกตามความหมายหรือว่าการนำไปใช้ประโยชน์ได้ สองรูปแบบด้วยกันนะครับรูปแบบแรกก็เป็นฤกษ์ใน ดวงชะตาอย่างที่ผมยกตัวอย่างขึ้นมาให้เห็น ซึ่งก็เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนที่ตัวท่านได้ถือกำเนิด โหรก็ทำการผูกดวงวางลัคนาก็จะทราบว่า ตัวท่านนั้นถือกำเนิดขึ้นมาภายใต้ ฤกษ์ใดฤกษ์หนึ่งใน ยี่สิบเจ็ด ฤกษ์ตามที่เราได้ศึกษากันไปแล้วอย่างแน่นอน ส่วนรูปแบบที่สองก็เป็นฤกษ์ในการนำไปใช้เพื่อประกอบพิธีกรรมต่างๆ ซึ่งจะกำหนด ช่วงเวลาที่ตรงกับฤกษ์ใดฤกษ์หนึ่งใน ยี่สิบเจ็ด ฤกษ์เช่นกัน ก็เรียกว่า เลือกฤกษ์ที่ต้องการนะครับให้เหมาะสมในการไป ใช้ในการประกอบกิจกรรมหรือพิธีกรรมต่างๆ ตามวัตถุประสงค์ของผู้ที่ต้องการฤกษ์นั้นนะครับ ซึ่งจากรูปแบบของฤกษ์ที่นำไปใช้ประโยชน์ทั้งสองรูปแบบนั้นบุคคลทั่วไปหรือผู้ที่สนใจในโหราศาสตร์ไทยส่วนใหญ่ ต้องบอกว่ามักจะคุ้นเคยกับ รูปแบบที่สองมากกว่า เช่นขอฤกษ์ในการคลอดบุตร ขอฤกษ์ในการเปิดกิจการร้านค้า แต่ฤกษ์ในรูปแบบที่สองนะครับ ต้องบอกว่าเป็นการศึกษาสำหรับผู้ที่ มีพื้นฐาน ค่อนข้างดีถึงดีมาก แล้วก็ต้องการศึกษาในโหราศาสตร์ไทยในระดับที่สูงมากขึ้นไป ซึ่งเป็นเรื่องพิเศษเฉพาะทางกันจริงๆ ผู้ที่จะทำการศึกษาเรียนรู้ก็อย่างที่ผมบอกว่าต้องมีความรู้พื้นฐานที่ดีมาก ดังนั้นในการศึกษาเรื่องของฤกษ์ที่จะคุยกันถึงในตอนนี้นะครับ เราจะไม่ได้คุยกันถึงเรื่องของ รูปแบบที่สอง แต่จะเป็นการศึกษาฤกษ์ที่ปรากฏอยู่ในรูปแบบที่หนึ่ง ซึ่งจะมีอยู่ในทุกๆพื้นดวงชะตา โดยจะทำการศึกษาจากพื้นฐานของแต่ละดวงชะตาว่าถือกำเนิดขึ้นมาใน ฤกษ์ใด อยู่ในอิทธิพลของฤกษ์นั้นจะส่งผลต่อการดำเนินครรลองชีวิตของเจ้าชะตาว่าจะดำเนินไปบนเส้นทางเช่นไร เส้นทางนั้นจะส่งผลต่อตัวเจ้าชะตาไปในทิศทางที่ดีหรือร้ายแค่ไหน การศึกษาเรื่องของการพยากรณ์ดวงชะตาโดยการพิจารณาอ่านจากฤกษ์ที่เจ้าชะตาถือกำเนิดขึ้นมา ก็ ต้องบอกท่านว่า เป็นการศึกษาในรูปแบบกว้างๆเท่านั้นเพื่อเป็นพื้นฐาน ให้ท่านได้เข้าใจแล้วก็นำเรื่องราวที่เกี่ยวกับฤกษ์ในดวงชะตาไปใช้ในการพยากรณ์ ดวงชะตาในโหราศาสตร์ไทยขั้นสูงต่อไป คือที่เราจะคุยกันวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น เรื่องของ พื้นฐานเท่านั้นนะครับ คราวนี้เรามาดูกันว่าการเริ่มต้นอ่านฤกษ์ในดวงชะตา เราเริ่มอย่างไรนะครับ ก็โหร ทำการผูกดวงวางลัคนาเสร็จก็จะทราบว่า ลัคนาของเจ้าชะตาแต่ละท่านนั้นสถิตราศีอะไร แล้วก็จะเป็นการทราบด้วยนะครับว่าไปสถิตอยู่ภายใต้ ฤกษ์ใดฤกษ์หนึ่งใน ยี่สิบเจ็ด ฤกษ์ แล้วก็จากพื้นดวงชะตาที่ทราบตำแหน่งของลัคนาและฤกษ์ที่เจ้าชะตานี้ถือกำเนิดขึ้น โหรก็จะสามารถอ่านรายละเอียดต่อไป และนำรายละเอียดนั้นมาพยากรณ์พื้นฐาน ดวงชะตาให้กับท่านได้ตามลำดับนะครับ ข้อแรกคือพิจารณาว่าตำแหน่งของลัคนานั้นสถิตอยู่ภายใต้ฤกษ์อะไรหมวดฤกษ์ใด ท่านก็คงจำกันได้นะครับถ้าใครยังจำไม่ได้ก็ลองทบทวนดูว่า ฤกษ์ทั้งหมดที่มี ยี่สิบเจ็ด ฤกษ์ก็จัดอยู่ใน หมวดฤกษ์ต่างๆจำนวน เก้า หมวดนะครับก็ เมื่อ ผูกดวงวางลัคนาแล้วก็จะทราบรายละเอียดของแต่ละเจ้าชะตา ข้อที่สองก็คือฤกษ์ที่ลัคนาสถิตอยู่นั้นจัดเป็นฤกษ์ประเภทใดนะครับอันนี้เราก็ศึกษากันมาแล้วนะครับว่าใน ยี่สิบเจ็ด ฤกษ์ก็จะมีการแบ่งออกเป็น รูปแบบฤกษ์ต่างๆนะครับเป็นฤกษ์ที่สมบูรณ์ฤกษ์ที่ไม่สมบูรณ์นะครับหรือฤกษ์แตกอย่างไร ข้อที่สามภายใต้ฤกษ์ที่ลัคนาของเจ้าชะตาสถิตนั้น เกาะณวางใดในฤกษ์นั้น และนวางนั้นมีดาวพระเคราะห์ใดเป็นเจ้านวางนะครับ ก็ในหนึ่งฤกษ์ก็ทบทวนกันได้นะครับว่าประกอบด้วย สี่นวางหรือที่เราเรียกว่าสี่บาทฤกษ์เพราะฉะนั้นลัคนาก็จะเกาะอยู่ในบาทใดบาทหนึ่งในสี่บาทฤกษ์นั้น คราวนี้เราดูข้อที่สี่ถัดไปก็คือว่านวางที่ลัคนาของเจ้าชะตานั้นเกาะอยู่ ไปอยู่ภายใต้ตรียางใดนะครับในหนึ่งราศีก็จะมีสามตรียาง ถัดมาลำดับที่ห้าเราก็พิจารณาต่อไปว่า ตรียางที่ลัคนาไปสถิตอยู่ภายใต้ตรียางนั้น เป็นตรียางพิษหรือไม่นะครับตรียางพิษก็มีอยู่สามกลุ่มท่านก็สามารถกลับไป ทบทวนดูได้นะครับข้อที่หกในกรณีที่ตรียางซึ่งคลุมลัคนานั้นอยู่เป็นตรียางพิษ ท่านก็ต้องพิจารณาต่อไปว่าตรียางพิษนั้น เป็นลูกพิษประเภทใดซึ่งก็มีพิษครุฑพิษนาคหรือว่าพิษสุนัข แล้วก็นวางที่ลัคนาสถิตอยู่นั้น เป็นนวางลูกกลางของตรียางพิษหรือไม่นะครับเพราะมันจะมี สามลูกคราวนี้สามลูกนั้นถ้าเป็นลูกกลางก็เรียกว่า โดนพิษมากที่สุดรุนแรงที่สุดนั่นเองนะครับลองกลับไปทบทวนเรื่องของตรียางพิษดูซึ่งจากหลักการที่กล่าวมาคร่าวๆข้างต้นเมื่อโหรได้ทำการผูกดวงวางลัคนาแล้ว ทราบว่าลัคนาของท่านสถิตอยู่ที่ราศีใดภายใต้ฤกษ์ใดตรงตำแหน่งไหนของฤกษ์นั้นหรือตรงกับบาทฤกษ์ใด โหรก็จะสามารถพยากรณ์พื้นดวงชะตานั้นให้กับเจ้าชะตาได้เช่นกันสังเกตดูนะครับว่าถึงตรงนี้ผมยังไม่ได้พูดถึงดาวพระเคราะห์อะไรเลยนะครับแค่เราดูว่าตำแหน่งที่ลัคนาสถิตอยู่ในฤกษ์ใดเท่านั้นโหรก็จะสามารถพยากรณ์ เรื่องราวต่างๆของท่านได้ ก็ลองพิจารณาจากสองตัวอย่างที่จะยกให้ท่านเห็นก็จะกำหนดให้ในพื้นดวงชะตา เจ้าชะตามีลัคนาสถิตราศีพิจิกทั้งสองตัวอย่าง โดยตัวอย่างแรกก็สมมุติว่าเราผูกดวงวางลัคนาแล้วกำหนดให้ลัคนาไปสถิตอยู่ที่ ระยะ สิบห้า องศา สิบห้า ลิบดาซึ่งจากตำแหน่งที่ลัคนาสถิตอยู่นั้นก็จะทราบข้อมูลทางโหราศาสตร์ที่เกี่ยวกับฤกษ์เกิดของเจ้าชะตานี้ในพื้นดวงชะตาได้ว่า เจ้าชะตาสถิตมีลัคนาสถิตราศีพิจิกก็จะมีดาวอังคารนะครับอันนี้ก็เป็นความรู้พื้นฐานคือดาวอังคารทำหน้าที่เป็นดาวตนุรักษ์ คราวนี้ลัคนาอยู่ภายใต้ฤกษ์ที่ สิบเจ็ด จากทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ฤกษ์ก็คือดูจาก ระยะองศา สิบห้า องศา สิบห้า ลิบดาก็จะไปตกอยู่ที่ ฤกษ์นักษัตริย์ฤกษ์ที่ชื่อว่าอนุราธะซึ่งอยู่เป็นฤกษ์ที่ สิบเจ็ด อยู่ในหมวดฤกษ์ที่เรียกว่าราชาฤกษ์หรือในทางโหราศาสตร์ไทยก็จะกล่าวถึงเป็น คำพูดนะครับสำหรับโหรก็จะเรียกว่าเจ้าชะตามีลัคนาเสวยอนุราธะฤกษ์ประกอบด้วยราชาแห่งฤกษ์ซึ่งนักษัตริย์ฤกษ์อนุราธะนะครับท่านลองทบทวนดูก็จะทราบว่ามีอาณาเขตแห่งฤกษ์ตั้งแต่นวางลูกที่สองถึงนวางลูกที่ห้าของราศีพิจิก หรือเริ่มอาณาเขตของฤกษ์ตั้งแต่สามองศายี่สิบเอ็ดลิบดา ไปจนถึงสิบหกองศาสี่สิบลิบดาซึ่งในทางโหราศาสตร์ไทยก็จะจัดว่าเป็นฤกษ์ที่สมบูรณ์หรือเรียกว่าเป็นบูรณะฤกษ์ซึ่งลัคนาที่สถิตในระยะสิบห้าองศาสิบห้าลิบดาก็จะเกาะอยู่ที่นวางลูกที่ห้าซึ่งมีดาวอังคารนะครับเป็น ดาวพระเคราะห์เจ้านวาง ซึ่งนวางลูกที่ห้าของราศีพิจิกที่ลัคนาของเจ้าชะตาตามตัวอย่างแรกเข้าไปเกาะอยู่นั้นก็จะอยู่ภายใต้ตียางลูกที่สองซึ่งเรียกว่าทุติยตรียาง ซึ่งจะมีดาวพฤหัสบดีเป็นเจ้าตรียางนี้ ทุติยตรียางของราศีพิจิก ก็ไม่ตรงกับตำแหน่งของตรียางพิษนะครับจากข้อมูลเรื่องฤกษ์เกิดของเจ้าชะตาที่ยกตัวอย่างมาสำหรับผู้ที่ได้ติดตามศึกษาเรื่องราวของโหราศาสตร์ไทย จากรู้ไว้ก่อนไปพบโหรทางช่องสาระสำราญมาถึงตรงนี้ท่านก็คงจะพอมองเห็นแล้วก็เข้าใจพอที่จะสามารถพยากรณ์ได้ว่า เจ้าชะตาที่มีลัคนาสถิตอยู่ณตำแหน่งที่ว่านี้นะครับคือ สิบห้า องศา สิบห้า ลิบดาของราศีพิจิกภายใต้ฤกษ์นี้จะมีครรลองชีวิตที่มีความราบรื่นเป็นปกติหรือไม่ผมเข้าใจว่าท่านสามารถให้คำตอบกับตนเองได้ คราวนี้ลองมาพิจารณาอีกตัวอย่างหนึ่งซึ่งกำหนดให้ในพื้นดวงชะตาเจ้าชะตามีลัคนาสถิตราศีพิจิกเช่นกันนะครับแต่ ตำแหน่งของลัคนาไปอยู่ที่ระยะ ยี่สิบห้า องศา ยี่สิบห้า ลิบดานะครับคือห่างกัน สิบ องศาซึ่งจากตำแหน่งที่ลัคนาสถิตนั้นก็จะทราบข้อมูลทางโหราศาสตร์ที่เกี่ยวกับฤกษ์เกิดของดวงชะตาในตัวอย่างที่สองนี้ว่า เจ้าชะตาก็มีลัคนาสถิตราศีพิจิกซึ่งมีดาวอังคารเป็นดาวตนุรักษ์เช่นกันก็เหมือนกันกับ ตัวอย่างแรก ลัคนาที่อยู่ภายใต้ ระยะ ยี่สิบห้า องศา ยี่สิบห้า ลิบดานี้เมื่อเราดูแล้วก็จะไปตก ฤกษ์ที่ สิบแปด จากทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ฤกษ์เป็นนักกษัตริย์ฤกษ์ที่ชื่อว่าเชษฐาอยู่ในหมวดสมโนฤกษ์หรือในทางโหราศาสตร์ไทยก็จะกล่าวถึงว่า เจ้าชะตามีลัคนาเสวยเชษฐาฤกษ์ประกอบด้วยสมโนแห่งฤกษ์คราวนี้เราพิจารณานักกษัตริย์ฤกษ์ที่ชื่อว่าเชษฐานะครับก็จะมีอาณาเขตฤกษ์ตั้งแต่นวางลูกที่หก จนถึงนวางลูกที่เก้าเรียกว่าไปสิ้นสุดอาณาเขตของราศีพิจิกหรือเริ่มอาณาเขตตั้งแต่ สิบหก องศา สี่สิบ ลิบดาไปจนถึง สามสิบ องศา ก็ถือเป็นฤกษ์ที่สมบูรณ์หรือว่าบูรณะฤกษ์เช่นกัน แต่ว่าในทางโหรแล้วเราก็จะจัดว่าเป็นฤกษ์ที่ไม่ดีนักนะครับเพราะว่านวางลูกสุดท้าย ก็จะเป็นนวางสุดท้ายของฤกษ์และเป็นนวาง สุดท้ายลูกสุดท้ายของราศีเช่นกันนะครับซึ่งทางโหร หรือผู้ที่สนใจศึกษาโหราศาสตร์และก็ติดตามมาก็คงเข้าใจว่านวางลักษณะเช่นนี้ นะครับนวางลักษณะเช่นนี้เรียกว่าอย่างไรนะครับลองกลับไปทบทวนกันดูผมคงไม่ย้อนกลับไปพูดนะครับ ตำแหน่งลัคนาที่สถิตที่ ยี่สิบห้า องศา ยี่สิบห้า ลิบดาก็จะเกาะนวางลูกที่แปด ซึ่งก็จะมีดาวเสาร์เป็นเจ้านวาง ซึ่งนวางลูกที่แปดของราศีพิจิกที่ลัคนาเกาะอยู่นั้นก็อยู่ภายใต้ตรียางลูกที่สามซึ่งเรียกว่าเป็นตติยตรียาง ซึ่งตรียางนี้จะมีพระจันทร์นะครับเป็นเจ้าตรียาง ตติยตรียางของราศีพิจิก ก็เมื่อเราดูแล้วนะครับก็เป็นตำแหน่งของ ตรียางพิษจัดอยู่ในกลุ่มของพิษสุนัขนะครับใครยังยังไม่คล่องนะครับก็ลองย้อนกลับไปดูว่าตรียางพิษของแต่ละราศีนะครับคงจะต้องไปรื้อฟื้นความทรงจำนะครับที่ต้องท่องหนึ่ง สอง สาม สาม สอง หนึ่งอะไรนะครับลองทบทวนกันดูอีกครั้ง ข้อมูลเรื่องฤกษ์เกิดของเจ้าชะตาจากตัวอย่างที่สองนี้ ท่านได้ศึกษาโหราศาสตร์ไทยก็จะมองเห็นว่า เจ้าชะตาที่มีลัคนาสถิตตำแหน่งนี้ภายใต้ฤกษ์นี้จะมีครรลองชีวิตเป็นอย่างไร มีความราบรื่นหรือไม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราเปรียบเทียบลัคนาราศีพิจิกจากตัวอย่างที่หนึ่งกับตัวอย่างที่สอง นะครับทั้งสองตัวอย่างที่ได้กล่าวมาแล้ว ท่านก็จะเห็นว่า มีความแตกต่างกัน การพิจารณาลัคนาของเจ้าชะตาว่าสถิตอยู่ภายใต้ฤกษ์อะไรหรือทำการพิจารณาในรายละเอียดว่า ลัคนาของเจ้าชะตานั้นเกาะนวางใดของฤกษ์นั้นความหมายของฤกษ์นวางตรียางดาวเจ้านวาง เจ้าตรียางเหล่านี้ผู้เป็นโหรนะครับถ้าศึกษาแล้วท่านก็จะสามารถ นำมาใช้เพื่อพยากรณ์ครรลองชีวิตของเจ้าชะตา ให้เกิดความกระจ่างชัดเจนได้มากยิ่งขึ้นว่าครรลองชีวิตของพื้นดวงชะตานี้จะเป็นไปในทิศทางที่ดีร้ายมีความมั่นคงหรือมีความอ่อนแอเพียงไร คราวนี้เราลองมาดูกันต่อว่าแนวทางในการอ่านฤกษ์ที่ลัคนาสถิตนี้เราจะทำอย่างไร ก็จากที่เรากล่าวมาแล้วว่าโหรผูกดวงวางลัคนาทราบตำแหน่งลัคนาของเจ้าชะตานะครับว่าราศีอะไร ฤกษ์อะไรเกาะนวางตรียางใด ท่านก็ทำการอ่านและก็พยากรณ์จากฤกษ์เกิดโดยมีแนวทางในการนำไปใช้ในการพยากรณ์ โดยหลักการง่ายๆนะครับอย่างแรกก็คือดูก่อนว่าลัคนา ที่ไปเกาะที่ฤกษ์นั้นเป็นฤกษ์ที่ดีหรือเป็นฤกษ์ที่สมบูรณ์หรือไม่ ถ้าเป็นฤกษ์ที่ดีฤกษ์ที่สมบูรณ์ก็สามารถพยากรณ์ไปตาม เรื่องราวที่เป็นไปตามแนวทางของฤกษ์นั้นๆ หรือที่ในทางโหราศาสตร์ก็จะเรียกกันว่าแต่ละฤกษ์จะมีนิทานฤกษ์ซึ่งจะเป็นเรื่องราวที่ส่งผล ไปในทางด้านของความสมบูรณ์พูนสุข ความมีครรลองชีวิตที่ราบรื่น ความสำเร็จของเจ้าชะตาก็จะมีมากกว่าความไม่สำเร็จหรือมากกว่าผลเสียที่จะเกิดขึ้น ซึ่งในเรื่องของนิทานฤกษ์ผมก็จะกล่าวถึงต่อไปนะครับ ตอนนี้ต้องก็ขอยกเอาไว้ก่อนให้ท่านเข้าใจภาพกว้างๆเอาไว้ก่อน คราวนี้ถ้าเป็นฤกษ์ที่เสียหรือฉินทฤกษ์หรือโหรบางท่านก็เรียกน่ากลัวเลยนะครับว่าฤกษ์ชั่ว เช่นฤกษ์ประเภทเอกตรีนิจำกันได้นะครับ ถ้า ถ้ายังจำไม่ได้ก็ต้องขอให้ย้อนกลับไปทบทวนนะครับ เพราะผมจะไม่ยกขึ้นมาทบทวนตรงนี้ ซึ่งฤกษ์เหล่านี้ก็จะส่งผลให้เจ้าชะตาต้องประสบกับเรื่องราวทุกข์ยากเข็นใจ ประสบกับความยากไร้ ความเจ็บไข้ได้ป่วย ความไม่ราบรื่นในการดำเนินครรลองชีวิต มีโอกาสที่จะเผชิญกับอุบัติภัยหรือภัยพิบัติต่างๆ หลักการข้อที่สองก็พิจารณาว่า ลัคนาเกาะตียางพิษหรือไม่ ถ้าเจ้าชะตามีลัคนาเกาะตียางพิษ ก็จะต้องทำการพิจารณาต่อไปว่าเป็นพิษของสัตว์ใด แล้วทำการพยากรณ์ตามลักษณะของการต้องพิษหรือการเกิดโทษ จากพิษของสัตว์นั้นๆ ซึ่งตรงนี้ก็มีเรียกว่าก่อนหน้านี้นะครับ เราก็มีคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องพิษพวกนี้ไปแล้ว ก็ท่านที่สนใจก็สามารถย้อนกลับไปรับชมรับฟังกันได้เป็นการทบทวนอีกครั้งหนึ่ง ข้อที่สามก็คือพิจารณาว่าลัคนาเกาะตรียางใด ซึ่งโบราณอาจารย์ท่านกล่าวถึงลัคนา ที่แต่ละเจ้าชะตานะครับ ไปเกาะตียางต่างๆนะครับ ผมก็จะยกตัวอย่างให้ท่านเห็นสักหนึ่งหรือสองตรียางคงไม่เอามาพูดทั้งหมด อย่างแรกตัวอย่างแรกลองดูว่าถ้าเกาะตรียางอาทิตย์ โบราณอาจารย์ท่านว่าเจ้าชะตานี้ผู้ใหญ่มักจะไม่ชอบ เป็นบุคคลที่จะมีศัตรูอยู่เสมอ ท่านจะทำคุณกับใครไม่ขึ้น มีโอกาสเกิดโรคประจำตัว ต้องพลัดพรากจากที่อยู่อาศัย ก็ถือว่าเป็นดวงชะตาที่อาภัพอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่าลัคนาไปเกาะตียางจันทร์โบราณอาจารย์ท่านว่าเป็นผู้ที่มีรูปร่างงดงาม ใจบุญสุนทาน ตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมอันดี เป็นผู้ที่มีสติปัญญามาก จะได้ครูบาอาจารย์ที่ดี จะมีทรัพย์สมบัติ ข้าทาสบริวารจำนวนมาก นี่ก็เป็นตัวอย่างว่าเราสามารถพยากรณ์จากการที่ ลัคนาเกาะตียางต่างๆได้อย่างไรนะครับ มาดูในข้อที่สี่ก็คือพิจารณาว่าลัคนาไปเกาะนวางใด เมื่อกี้ตรียางนะครับ คราวนี้เราดูว่าเกาะนวางใด โบราณอาจารย์ท่านก็มีคำพยากรณ์เป็นบรรทัดฐานขั้นต้นนะครับ แบบกว้างๆสำหรับเจ้าชะตาที่มีลัคนาเกาะนวางต่างๆเอาไว้ ผมก็จะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ สมมุติว่ามีลัคนาเกาะนวางอังคาร โบราณอาจารย์ท่านว่าจะเป็นผู้ที่กระทำเรื่องราวในทางที่เป็นอกุศลบ่อยครั้ง จะหาเลี้ยงตัวเองไปบนเส้นทางที่ผิดพลาดได้โดยง่าย ถ้ามีลัคนาไปเกาะนวางพุธโบราณอาจารย์ท่านว่าเป็นผู้ที่มีคารมโวหารที่ดีสามารถเลี้ยงตัวเองจากการทำเกษตรกรรมหรือจากการค้าขายได้ประสบความสำเร็จครับอันนี้ก็เป็นหลักการแบบกว้างๆนะครับหลักการแบบกว้างๆซึ่งรายละเอียดของแต่ละ ตรียางที่ไปเกาะแต่ละนวางที่ไปเกาะผมก็ไม่ ก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าไม่สามารถเอามาอธิบายในในที่นี้ได้ทั้งหมดก็ต้องขอให้ท่านติดตามจากหนังสือรู้ไว้ก่อนไปพบโหร เล่มถัดๆไปนะครับซึ่งก็จะมีออกมาเรื่อยๆก็เป็นการสรุปแล้วก็ขยายความเพราะว่าเวลาที่เราทำคลิปก็จะมีค่อนข้าง เวลาจำกัดแล้วก็ไม่สามารถที่จะอธิบายได้ครบถ้วนผมก็สามารถไปเพิ่มเติมได้ในหนังสือแล้วก็จะมีตัวอย่างมีอะไรที่ มากขึ้นนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะติดตามได้จากหนังสือชุดรู้ไว้ก่อนไปพบโหรแล้วก็หนังสือ ตอบคำถามโหราศาสตร์ไทยด้วยเช่นกัน ซึ่งเรื่องราวของการนำฤกษ์มาใช้ในการพยากรณ์ดวงชะตาจากฤกษ์กำเนิดของเจ้าชะตานั้นก็ ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับเรายังมีเรื่องที่เมื่อกี้ผมค้างเอาไว้ก็คือเรื่องของนิทานฤกษ์แล้วก็เรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้อง ก็คงต้องเป็นตอนถัดๆไปก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนและก็ติดตามช่องสาระสำราญมาด้วยดีนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ